สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
พ่อเลี้ยงอายุห่างลูกเลี้ยง 11 ปี สนิทกันจนคนเข้าใจผิด แม่เผยแรกๆกังวล ตอนนี้ปล่อยวาง มันไม่ง่ายสำหรับผู้หญิงที่จะแต่งงานใหม่ พวกเธอต้องพิจารณาหลายอย่างให้ดี ยิ่งมีลูกสาวพวกเธอต้องเลือกให้ดี ว่าชายหนุ่มที่จะเข้ามาทำหน้าที่พ่อเลี้ยงนั้นเหมาะสมหรือไม่ หากใครมีพ่อเลี้ยงดีนับว่าเป็นโชคดีอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ เช่นเดียวกับเรื่องราวของหญิงสาววัย 35 ปีคนหนึ่งในมณฑลหูเป่ยของจีน เคยผ่านการแต่งงานและมีลูกมาก่อน ปัจจุบันลูกสาวมีอายุ 15 ปี โดยสามีเก่าได้นอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่น เธอจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหย่าร้าง เนื่องจากเธอกังวลว่าผู้หญิงที่จะมาเป็นแม่เลี้ยงนั้น จะปฏิบัติต่อลูกสาวไม่ดี เธอจึงตัดสินใจนำลูกสาวมาอยู่ด้วย ซึ่งการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนั้นไม่ง่าย เธอต้องทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่ เผชิญความยากลำบากมากมาย แต่ก็เอาชนะมันมาได้ทั้งหมด จนเวลาผ่านไป 6 ปี เพื่อนของเธอได้แนะนำให้เธอรู้จักกับชายคนหนึ่ง เขาคนนี้มีอายุ 26 ปี เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วแต่ยังไม่มีลูก เขาหย่าขาดจากภรรยาเนื่องจากโดนเธอนอกใจ หลังจากได้พบกันทั้งคู่รู้สึกเข้ากันได้ดี แม้จะมีช่องว่างระหว่างวัยถึง 9 ปี แต่พวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่าง อีกทั้งยังพบเจอสถานการณ์คล้ายคลึงกัน ทั้งคู่จึงพัฒนาความรู้สึกได้อย่างรวดเร็ว เธออยากสร้างครอบครัวกับเขา แต่ยังลังเลเมื่อนึกถึงลูกสาวของเธอ ทั้งนี้เขาปฏิบัติต่อลูกสาวของเธออย่างอ่อนโยน ไม่เพียงแต่รักและเอาอกเอาใจ ยังคอยช่วยเหลือและช่วยแก้ปัญหา จนในที่สุดเธอก็ตัดสินใจแต่งงานใหม่ และย้ายไปอยู่ด้วยกัน ซึ่งหลังจากแต่งงานเขาก็ยังคงทำตัวสม่ำเสมอ เนื่องจากอายุระหว่างพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงนั้นไม่ห่างกันมากนัก พวกเขาจึงค่อนข้างสนิทกัน แต่เพราะความสนิทสนมและช่วงอายุ จึงทำให้หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเขากับลูกสาวของเธอเป็นแฟนกัน ในตอนแรกเธอรู้สึกอายและกังวล แต่เมื่อเห็นลูกสาวของเธอมีความสุข เธอลืมความคิดเหล่านี้ไป เพราะที่ผ่านมาเธอพยายามเริ่มต้นใหม่ แต่มันไม่ง่ายเลยที่ลูกสาวจะเข้ากันได้ดีกับชายเหล่านั้น ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาสองคนดีมาก เหมือนเป็นพี่น้องกัน ดังนั้นฉันจึงมั่นใจ ไม่มีอะไรต้องกังวล ตั้งแต่หย่าฉันก็ลองเปิดโอกาสมามาก แต่ไม่มีใครสามารถอยู่ร่วมกับลูกสาวของฉันได้อย่างสงบสุข จนกระทั่งฉันได้พบกับเขา ชีวิตฉันก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามเมื่อเธอแบ่งปันเรื่องราวของเธอลงบนโซเชียล ชาวเน็ตจำนวนมากแสดงความคิดเห็นที่หลากหลาย บางคนชื่นชมความสัมพันธ์ในครอบครัว ขณะที่อีกหลายคนก็คิดว่าเธอไม่ควรปล่อยให้ลูกสาวของเธอใกล้ชิดกับพ่อเลี้ยงมากเกินไป เพราะอาจเกิดสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ได้ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด
ขอบคุณครับ